สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้ก็พามาดูร้านขายขนมปังสังขยานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนี่คนนิยมกินกันมากแล้วเราเห็นมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ ที่ขายขนมปังสังขยากันด้วยรถเข็นแบบนี้ แต่ถ้าเบื่อใครเนี่ยสามารถจะทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จก็จะขยายกิจการไปเป็นร้านได้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านร้านหนึ่งที่ขายขนมปังสังขยานะคะ เมื่อก่อนก็เข็นรถเข็นขายเนี่ยนะคะเข็นได้สัก3 ปีก็มาเปิดร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ร้านขนมปังสังขยานมสดของร้านคุณอุ้ยนะคะ อยู่ในทำเลที่ผู้คนหนาแน่นมากทีเดียวละค่ะ และยังเป็นแหล่งท่าเรือคลองสานรับรองเลยละค่ะว่าจะต้องมีลูกค้าขาจรแวะเวียนมาทานได้ตลอดวัน อย่างแรกที่ดึงดูดลูกค้าได้นะคะ ก็ต้องเป็นบรรยากาศของร้านที่มีการตกแต่งน่ารัก สีสันสะอาด แล้วก็มีที่นั่งรับประทานได้สัดส่วนค่ะ อุปกรณ์ภาชนะที่ใส่ขนมปังสังขยาและนมสด ก็ต้องสะอาดน่าใช้ มีการล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง ทางร้านมีการลงทุนในอุปกรณ์เครื่องทำน้ำอัดลม ซื้อในราคา 5,000 บาท โดยติดต่อหาซื้อได้จากร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ตู้แช่น้ำอัดลมทั่วไปนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำนมสด ราคาประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท โดยเฉพาะที่ร้านจะให้บริการนมสดเย็นด้วยค่ะ ส่วนขนมปังนั้นต้องสดใหม่ทุกวัน ที่ร้านจะรับขนมปังวันละ 50 กิโลกรัม มีทั้งขนมปังเป็นแผ่นและขนมปังปอนด์ขนมปังแผ่นนั้นนำมาทาเนยแล้วปิ้งให้ความร้อน ส่วนขนมปังปอนด์ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมสำหรับจิ้มทานกับสังขยาใบเตยค่ะ
เริ่มจากร้านกับเริ่มจากรถเข็นเนี่ยมันต่างกันแน่นอน เพราะว่าร้านเนี่ยนะคะมันจะมีคุณภาพกว่า มันสามารถที่จะตกแต่งทำให้แบบลูกค้า ชวนลูกค้าเข้าได้ ถ้ารถเข็นเนี่ยนะคะ จะต้องใช้ฝีมืออย่างเดียว
สำหรับอาชีพการขายขนมปังสังขยาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเท่าที่คุยกับผู้ขายมาเนี่ยเขาก็บอกว่าจุดเริ่มต้นนั้นเราควรจะต้องขายเป็นรถเข็นแบบนี้ก่อนนะคะ ถึงจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราสามารถที่จะเปิดไปเป็นร้านใหญ่ ๆ ได้หรือเปล่า จริงๆว่าจะเปิดเป็นร้านใหญ่เนี่ยนะคะทำเลเนี่ยสำคัญละค่ะ เพราะว่าจริงๆเราก็จะรับประทานขนมปังสังขยานี้ในช่วงค่ำถึงกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นทำเลเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าสนใจในอาชีพนี้จริงๆนะคะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวยังมีสาระดีๆมาฝากวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ